มันมีความน่ากังวลใจหมายค้นก็ไม่มี นึกออกไหมแล้วเขาบอกจะค้น
ครับ
ไม่ไม่ไม่พี่
ก็ สวัสดีนะครับ
ถ่ายถ่ายด้านนอกก่อนถ่ายด้านนอกถ่ายด้านนอกก่อน
โอเคก็สวัสดีเอ่อ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อสน.หลักสองนะครับมาติดตามนะครับการคุกคาม นะครับของเจ้าหน้าที่ต่อนักกิจกรรมนะครับกลุ่ม ไทยอิสระตอนนี้นะครับคือตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ออกมาพูดคุยแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเอ่อน่าจะไม่สะดวกใจให้มีการไลฟ์ นะครับก็เลยเอ่อ ให้ไปคุยในห้องส่วนตัวนะครับตอนนี้ นะครับ ก็คือในเดือนมกราคมมีเจ้าหน้าที่นะครับที่เอ่อมา เอ่อติดตามมาคุกคามนะครับกลุ่มนักกิจกรรมหลายกลุ่มเลยนะครับกลุ่มของเรานะครับกลุ่มไทยอิสระนะครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับติดตามคุกคามเช่นกันนะครับโดยเอ่อไม่ได้มีเอ่อหมายค้นหรือหมายอะไรเลยนะครับในการที่จะบุกบ้านนะครับคือตำรวจเนี่ยมีการพยายามเอ่อ ที่จะเข้าไปในบ้านด้วยนะครับซึ่งซึ่งแน่นอนว่ามัน ไม่ถูกต้อง นะครับ ตอนนี้มีการพูดคุยกันอยู่เอ่อภายใน ภายในห้องนี้
ไม่ได้พี่
นะครับสน.หลักสอง
ไม่ได้
นะครับ
ก่อนเท่าไหร่ คือจะได้คุยกันง่ายไม่งั้นคุยกันไม่จบครับเพราะผมต้องเอาเงินไปใช้อื่นเงินผมก็ไปกู้มาเอาของไปขายมาจ่ายดอกมา
สวัสดีผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สน.หลักสองนะครับมา ติดตามนะครับเหตุการณ์
ไม่ไม่ได้ครับมันไม่จบ
คุกคามนะครับของเจ้าหน้าที่ต่อนักกิจกรรม นะครับในหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งกลุ่มเราก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่โดนเจ้าหน้าที่นะครับติดตามคุกคามด้วยนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับมีการ
คือ
ติดตามนะครับเข้าไปในบริเวณบ้านนะครับ
ไม่ไม่ไม่เขามาหาพี่ผมไม่ไป ไม่ไปผมนั่งรอด้านนอกเลยพี่
โอเค
เป็น ปรากฏการณ์การเคลื่อนไหวของพวกเราครั้งใหม่ เนี่ย ตรงนี้เลยคิว ทางเดินเนี่ยทางเดินนี่เลยทางเดินนี่เลย ยังไงกัน
สวัสดีพี่น้องนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สน.หลักสอง นะครับมาติดตาม การคุกคามนะครับของเจ้าหน้าที่ต่อนักกิจกรรม นะครับในกลุ่มนะครับโดยที่ตัวเจ้าหน้าที่นั้นไม่ได้มีหมายค้นหรือ หมายอะไรเลยนะครับในการที่จะ บุกเข้าบ้านนะครับคือ จะมีนักกิจกรรมนะครับ หลายกลุ่มนะครับถูกเจ้าหน้าที่ติดตามคุกคามนะครับ หลายคนเลยนะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้ นะครับ
ใต้กฎหมายในแบบ
โดยที่เจ้าหน้าที่นะครับพยายามที่จะ เอ่อ เข้าไปในบ้านของนักกิจกรรมนะครับโดยที่ไม่ได้มีหมายค้นใดๆเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็น ผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่ได้ปฏิบัติ ตามกฎหมายนะครับ ตอนนี้เรากำลังเอ่อรอพูดคุยนะครับกับ เอ่อสืบนะครับของสน.หลักสอง นะครับมีเจ้าหน้าที่เอ่อเรียกไปคุยใน ห้องแจ้งเหตุคดีอาญาแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้รอ พูดคุยนะครับกับสืบ นะครับของสน.หลักสองนะครับ
ไม่ได้
อันนี้ก็เป็นด้านในนะครับของ สน.หลักสองนะครับ
คือต้องมีมาให้ผมก่อนนะครับเพราะผมก็ต้องไปใช้ไปหมดเหมือนกันคือมันต้องมีอะครับ
แล้วสักสักสองอาทิตย์เนี่ยสักครึ่งหนึ่งเนี่ยได้ไหม
ณวันนี้ครับ
โอเค
เราภาพอย่างเดียวเราภาพอย่างเดียวลืมมาโทรโข่งมา
ตอนนี้เรารอเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับออกมา เอ่อพูดคุยชี้แจงกันนะครับถึงเรื่องการติดตามนะครับการคุกคาม ต่อนักกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่นี้ซึ่งพื้นที่ของนักกิจกรรมนะครับกลุ่มเราที่โดนเนี่ยเป็นพื้นที่ของ สน.หลักสองนะครับก็ คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ จากสน.หลักสองนี้นะครับที่ไปติดตามคุกคาม เพื่อนของเรา นะครับซึ่งเอ่ออาจ สาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากเอ่อ การที่พวกเรานะครับออกมาเรียกร้องนะครับถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับเอ่อ ประยุทธ์ออกไปนะครับการร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ เอ่อยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เป็น ข้อเรียกร้องสามข้อหลักนะครับที่เรากำลังออกมาเรียกร้องอยู่คาดว่าจะเป็น ส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ พวกเราถูกติดตามคุกคามจากเจ้าหน้าที่ในตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็กำลังรอเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับมาชี้แจง นะครับถึงเหตุของการติดตามคุกคามอยู่ นะครับ
ก็เรียกก็ไม่มีใครมาเลยมาก็ขึ้นบ้านกันพี่วิรัตล็อกห้องเปล่าพี่วิรัต ล็อกห้องบ้านพี่หนุ่มพี่หนุ่มเพิ่งขึ้นไป อันนี้มีอยู่ เอาของหนูไปด้วยตอนนี้มีสี่พันมารวมกัน รวมนะ เอาไปรวมเลยรวมเลย นายบอกให้แยก เฮ้ยฉีกเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับออกมาชี้แจงถึงเหตุของการคุกคามนักกิจกรรมนะครับกลุ่ม กลุ่มของเรา เลยนะครับ ก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับ เอ่อที่เดินไปเดินมาอยู่ภายในบริเวณสน.อยู่ นะครับ มีประชาชนหลายท่านเลยนะครับที่มาเอ่อ แจ้งเหตุนะครับแจ้งความมาลงบันทึกประจำวันในวันนี้นะครับแต่ นะครับเจ้าหน้าที่เองนะครับก็ยังมีการเอ่อ แบ่งกำลังคนนะครับไปติดตามคุกคามนักกิจกรรมนะครับ ใน พื้นที่ นะครับ ซึ่งในเดือนมกราคมเนี่ยมีหลายกลุ่มเลยนะครับที่ถูกเจ้าหน้าที่นะครับติดตามคุกคามนะครับไม่ได้แค่พื้นที่ของสน.หลักสองนะครับ นี่ นี่เป็นกิจกรรมนะครับที่พวกเราได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ ว่าเราไม่ยอมรับนะครับการ ติดตามคุกคามของเจ้าหน้าที่รวมถึง แสดงสิทธิ์นะครับว่า สิ่งที่เราเรียกร้องนั้นไม่ขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญและถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นี่ผู้บังคับใช้กฎหมายนะครับไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ประยุทธ์ออกไปนะครับและ นี่ สิ่งที่เรามาวันนี้ที่จะ ต้องการ บอกถึงเจ้าหน้าที่นะครับคือหยุดคุกคามประชาชน นะครับ เรากำลังรอเจ้าหน้าที่นะครับออกมาชี้แจงนะครับถึงมูลเหตุของการติดตาม คุกคาม นักกิจกรรมในพื้นที่นะครับ น่าจะมีการคุยกันอยู่ด้านในนะครับตอนนี้
อ้าว อะไรเนี่ย ออกเลยมีอะไร
นี่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับมีอะไรเหรอ
เจ้าหน้าที่สน.หลักสองนะครับ
น้องๆน้องๆเขามา
มาเรื่องอะไรครับ
เขาบอกว่าเหมือนมีสายสืบใช่ไหมน้อง
มีสื่อพี่ จากสนหลักสองเนี่ยไปที่บ้านผม จากการคุกคามพวกผมนะพี่ที่ผมออกมาเคลื่อนกิจกรรมทางการเมืองเนี่ย
อืม
<coughs> ตอนเนี้ย
ไม่ทราบน้องชื่ออะไรครับขออนุญาตนักสืบอยู่ไหน หรือว่าใครยังไงได้บ้าง
คือผมรู้สึกผมผมไม่ปลอดภัยอะพี่
อืม ขออนุญาตเรื่องของการถ่ายนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าขอให้น้องหยุดนิดนึงได้ไหมครับ
ไม่เห็นหน้าครับพี่
เราจะได้เราจะได้คุยกันโดยโดยโดยง่ายๆไม่มีอะไร
ก็ถ้ามันไม่มีอะไรก็ไม่เห็นจะต้องปิดบังกันเลยใช่ไหมครับ ถูกไหม
พี่ไม่ได้ปิดบังครับก็เรามาคุยว่ามันเป็นไงครับ
หมายถึงว่า มีหลักฐานให้เผยแพร่สู่สาธารณชนให้สาธารณชนรับรู้ว่าสิ่งที่พวกพี่ทำเนี่ยมันถูกต้อง
พี่ผมผมผมแค่แบบมามาทวงถามเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือพวกผมไม่สบายใจเพราะว่าผมมีลูกเด็กเล็กแดงพี่ อันนี้ผมผมคุยกันแบบด้วยความบริสุทธิ์ใจผู้กำกับ คือที่ผ่านมาเนี่ยหมายความว่าก็มี มีการพูดคุยกันระดับหนึ่งว่าเอ้ย เออทำตามครรลองกฎหมายนะซึ่งเราก็ทำตามครรลองกฎหมายเราก็มีหมายเรียกเราก็ไปมอบตัวทุกครั้ง
ไม่ทราบน้องชื่ออะไรครับขออนุญาต
แต่ว่า ถ้าชายพี่
อาชายนามสกุลอะไร
ไพลินครับ
ไอริน
ตอนนี้มีการ
มันมีชื่อพวกพี่อยู่แล้ว
พูดคุยนะครับระหว่าง
ครับผม
นักกิจกรรมของกลุ่มเราที่โดนคุกคามนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตอนนี้
ผ่านคนเนี่ยหมายความว่าผมเป็นเพื่อน
เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งไปยังฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับให้
อยู่ในเหตุการณ์เมือง หมายความว่าที่แล้วมามันก็มีอะไรคือแบบที่อยาก
มาชี้แจงแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็
สอบถามนะคือแค่ เป็น
ได้มีการร้องขอนะครับว่า
พลเมืองพลเมืองคนหนึ่งที่แบบ
ไปให้มีการไลฟ์ได้ไหมนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าการไลฟ์เนี่ยก็ไม่ได้ผิดนะครับ
ได้พี่ถ้าเกิดคุย
ไม่ได้ผิด
ได้
ตรงไหนเลยนะครับถ้าหากว่าการที่เจ้าหน้าที่นะครับจะออกมาชี้แจง
นี่คือพี่เองครับพี่เป็นหัวหน้า เราสืบสวน
นะครับถึงมูลเหตุการคุกคาม
แล้ว ก็เนี้ยพี่ก็ขอบอกว่า
ต่อนักกิจกรรมนะครับในพื้นที่ก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีอะไรที่ต้อง
แต่ว่าอันนี้เราไม่สามารถจะถ่ายอะไรเลยเราคุยกันแบบพี่น้องเพราะมันมีอะไรกันแล้วต้องมาคุย
เอ่อเรียกว่า ปิดบัง อะไรเลยนะครับเป็นข้อมูลที่สามารถ
อย่ามาแบบโอ้โหโจ่งครึ่ง
เผยแพร่ ให้สาธารณชนเนี่ย
เพราะว่า
ได้รับรู้
เราก็พี่น้องกันไม่ได้
นะครับ
พี่ก็ต้องเอ่ออยากให้พี่เข้าใจมุมพวกผมด้วยว่า
มีอะไรกัน
ถ้าเกิดพี่อยากคุยก็
เดี๋ยวโทรหากัน
แบบโทรหากันก็ได้ตอนที่ว่าพี่ส่งคนหรือว่าใครส่งคนไปที่บ้านผมแบบไม่มีการคุยกันก่อนเลยแล้วอยู่ๆเข้ามาในบ้านเนี่ยแล้วแบบ
ใช่คือผม คือ
พี่ป้าคนแก่ลูกหลานอะไรก็อยู่พี่ถ้าเกิดมีการคุยกันก่อนมันก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นพี่
เนี่ยวันเนี้ย คือวันเนี้ยวันเนี้ยผมอะแค่อยากทำ ให้เห็นเล็กๆว่า วันนี้พี่ก็ปกป้องอ่าทรัพย์สินของพี่ถูกไหมพี่ก็ปกป้องอ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอำนาจของพี่ถูกไหมแต่ว่าผมก็แค่ต้องการมาให้พี่ในฐานะพี่เป็นผู้กำกับของโรงพักเนี่ยให้เห็นว่าพวกผมเนี่ยก็ต้องการให้เห็นเล็กๆนะว่าพวกผมต้องปกป้องสิทธิ์ตัวเองถ้ามีอะไรหลังจากนี้หมายความว่าเรียนผู้กำกับเนี่ยให้ คนที่รองจากพี่ที่พี่แต่งตั้งหรือเป็นพี่เองเนี่ยโทรบอกพวกผมสองคนพี่น้อง
อ๋อนี่เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกันคือผมแค่รู้สึกว่าไม่สบายใจว่า
อันนี้เราเราชื่อชาติชายแล้ว
ชาติชายพี่
รัชพลชัย
รัชพล
ก็คือเป็นอยู่ในกลุ่มที่เคลื่อนอยู่ในสามข้อเรียกร้องแต่ว่าเราเราเอ่อเราตอนนี้เราเราต้องการแสดงออกให้เห็นว่าประยุทธ์เนี่ย มันไม่ใช่
แล้วพี่ขอล็อกกันคุยนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
ได้พี่ เราคุยกันเลยไหมพี่หรือว่าไง
เดี๋ยวแกะก่อนก็ได้
ก็เนี่ยก็ก็เนี่ยพี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสายสืบอะไรยังไงมาที่ที่เมื่อกี้นี้เรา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 อ่า
ได้ได้ เปิดไม่ช่วยเปิด
ยังในเรื่องของการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ทำไมถึงทำอย่างนั้นถูกต้องไหมก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันเดี๋ยวสายสืบมา ช่วยพี่ช่วยช่วยกันไม่เป็นไร
คือ
นี่ก็สารวัตรสืบนี่ก็สารวัตรสืบ
โอเคครับตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับสืบ
คือผมผมไม่รู้ว่าว่าว่าหลังจากนี้มันจะตั้งข้อหาอะไรยังไง
นะครับของสนหลักสองนะครับได้ออกมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่สืบสองท่าน
คืออยากให้มารายงานตัวมาทำอะไรอย่างเงี้ยพวกผมมามาก็ได้
นะครับแต่งกายนอกเครื่องแบบเนาะ
แต่ว่า
คือที่ที่พี่เข้าไปเนี่ยก็คือไป
เรื่องถ่ายพี่ขอนิดนึงนะ
ก็ไป
โอเคครับก็
ไอ้นี่ความเรียบร้อยไม่ไม่ใช่ว่าพี่ไปคุกคามอะไร
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการร้องขอนะครับว่าห้าม นะครับไม่ให้มีการไลฟ์สดนะครับเป็นการ
อ๋อแต่คือไปเกิดเราสองโรงพยาบาล
ขอ นะครับก็คือ
ไป ไป
ระหว่างการชี้แจงนะครับถึงมูลเหตุของการ
ดูความเรียบร้อยด้วยแหละ
ติดตามคุกคามนักกิจกรรมนะครับ
พื้นที่ด้วย
คือพวกผมอ่ะเอาจริงนะ
ซึ่งแน่นอนว่าการติดตามคุกคาม นะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อนักกิจกรรมเนี่ยมันทำให้
ใช่
นักกิจกรรมที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยรู้สึก
แต่คือแต่คือผมอ่ะ
ไม่ปลอดภัย นะครับ
คือผมอ่ะ
รู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าตัวเองนี่
ถึงว่าอยากให้วุ่นวายกันในเขตตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
โดน ติดตามคุกคามนะครับมาตลอดและครั้งนี้นะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ถูกติดตามคุกคาม
ที่ว่าเลิกอยู่แล้ว
จาก เจ้าหน้าที่
ที่
นะครับ
ที่ นะ
ซึ่งก็มีนักกิจกรรมนะครับหลายกลุ่มที่
ไปถาม
ถูกติดตามคุกคามด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่นักกิจกรรมนะครับจะเป็นนักศิษย์นะครับเป็นนักข่าวด้วย
การ การไป ที่มาไปแล้ว
นะครับในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เข้าไป เป็น
นะครับ
บ้านที่อยู่หลังอยู่เข้าไป
และแน่นอนว่าวันนี้เราแค่มา
ไม่มีอะไร
ทวงถามสอบถามนะครับถึงมูลเหตุ
แต่
ของการ
มีคือ
ติดตามคุกคามนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับที่เกิดขึ้น
อยู่
ในช่วงเดือนมกราคมนี้ว่า ทำไมนะครับจึงต้องมีการติดตามคุกคามแบบนี้
ถ้าพี่ไป ไปซอยในรอบบ้านเนี่ยถ้าพอเป็นเป็นพอเข้าใจได้ถ้าเกิดในสิ่งที่พี่พูด
นะครับ
ตอนนี้มันเข้าไปในเขตบ้าน
ที่ที่
อีกครั้งนะครับเจ้าหน้าที่นะครับยังมีการ
เขตบ้านเราพี่ไม่ได้
นะครับ เข้าไป
พี่เข้าไปในเขตบ้าน
ภายในพื้นที่บ้านนะครับภายในเขตบ้านของนักกิจกรรม
กำลัง
นะครับทั้งที่ไม่ได้มีหมายค้น
อย่าอย่าพูดเรื่องการเมือง
นะครับ อย่างนี้
ไม่ได้มีอะไรแต่ณตอนนี้พี่กำลังให้ฟังว่า
นะครับ
โดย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 ฐานะที่ตำรวจเนี่ยออกพื้นที่ไปดูพื้นที่ต่างๆเนี่ย
นั่นหมายความว่า หลักกฎหมายนะครับที่ ถูกบัญญัติมานะครับ
เข้าไปในชุมชน
ไม่ได้ถูกบังคับใช้
ไปตามบ้านต่างๆเนี่ยก็คือเราไปหามวลชนเราเราเข้าในพื้นที่บ้านคนได้อยู่แล้วถ้าสมมติ
นะครับกับคนทุกกลุ่มจริงๆนะครับ เจ้าที่ตำรวจ นะครับกลายเป็นผู้
พื้นที่ บ้านแล้วทาง
บังคับใช้กฎหมายที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเสียเอง
แค่นั้นเองครับพี่ไม่ได้บอกว่าเออเรื่องนู่นนี่นั่น
แต่ว่าอันนี้พี่ยังไม่ได้ขออนุญาต
นะครับ
ในเจ้าของบ้าน
หลักบ้านไหนเออเดี๋ยว
เดี๋ยวเพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะวันที่
ซึ่งแน่นอนว่าการที่จะเข้าไปในพื้นที่บ้าน
อันนี้ผมผมไม่ดูนะพี่
นะครับของ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็ซอย
เอ่อใครสักคนของประชาชนสักคนก็ต้อง
ไม่
ซอยซอย
มีหมายค้น
อ่าอ่า
ซอย
นะครับต้องมีหมายค้น
ตอนนั้น พี่ดูนะ
พื้นที่สีแดงปุ๊บเป็นพื้นที่
ดูนะ
อ่า
หรืออาจจะมีการขออนุญาตจาก
เอกสารมันไม่มีนะพี่ดูนะ
อ่าไหนไหนไหน
อ่ะ
เอ่อ
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้เห็นไหมตรงซอยเนี่ย
เจ้าของนะครับเพื่อที่จะ
อ๋อ
เข้าไปในพื้นที่นั้นๆนะครับแต่ในวันที่เจ้าหน้าที่มาคุกคามนั้นไม่ได้มีเอ่อ
คือผมวันเนี้ย คือผมเข้าใจพวกพี่นะแต่วันนี้เราแนะนำตัวอย่างแนว คือวันนี้
เพื่อนของเราเอ่อเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านเลย
วันนี้ผมมาในแบบสันติราษฎร์ ผมต้องการแนะนำตัวว่าวันนี้ผมก็ขึ้นแทนพวกพี่ด้วยนะพวกพี่อ่ะ
นะครับไม่ได้อยู่บ้านเลย ก็ กลายกลับกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเดินดุ่ม
ถ้าเอาข้อแรกเนี่ย
นะครับเข้าไป
ผมก็ใจพวกพี่นะ
ในบ้านเลย นะครับ
ประยุทธ์เนี่ยมันได้ทำเอาคนสำคัญเนี่ยห้าสี่ผบชนเนี่ย
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไม่สามารถเดินเดินเข้าไป
อันนี้เราพูดกันเรื่องของการตำรวจนะ
เปิดประตูบ้านได้
มันเอาห้าสี่ขึ้นมาเหยียบสี่สี่สี่สามเนี่ย
นะครับแต่คือเจ้าหน้าที่มีการ เอ่อเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของบ้านนะครับ
มันหมายความว่า มันเกิดแลนสไลด์ประยุทธ์แต่ดี ที่มีความระยำตำบอลในโครงสร้างของตำรวจนี้
แน่นอนว่าในบ้านเนี่ยก็มีทั้งคนแก่
แต่อันนี้ผมมาแนะนำตัวในฐานะ
มีทั้ง
กลุ่มกลุ่มหนึ่ง
เด็ก นะครับที่เป็น
คนพลเมืองคนหนึ่ง ว่าถ้าหลังจากนี้มีอะไรเจอพวกผมเนี่ย
ลูก ที่เป็นหลานนะครับของ
สามารถ โทรมาบอกได้รายงานตัวอะไรได้
นักกิจกรรมกลุ่มเรา นะครับแน่นอนว่ามันส่งผลเสียแน่นอนนะครับอาจจะทำให้คนแก่หรือทำให้เด็กนะครับเกิด อาการตกใจนะครับหรือเกิดการกังวลต่างๆนะครับ
พี่ก็ไปบอก เฮ้ย
ว่าเกิดอะไร
ดี
ทำไมเจ้าหน้าที่นะครับถึงได้
ดีที่สุด
เอ่อเข้ามาในบ้านเราแบบนี้
ครับพี่
เปล่า
นะครับ
อีกอย่างหนึ่งคือว่าเมื่อกี้เนี่ยเราก็บอกว่าเราไม่อยากอยู่ในบ้าน เพื่อให้พื้นที่ตรงนี้มันมันเป็นมันเป็นประเด็นถูกต้องไหมที่บอก
แต่วันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นนะพี่
ก็คุยกันว่าพอณตอนนี้เรา
แน่นอนว่า ทุกวันนี้ นะครับกลุ่มเราก็ก็ได้เคลื่อนไหวนะครับในสามข้อเรียกร้องนะครับเป็นประยุทธ์ออกไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็
ไม่สบายใจต่อก็บอกไม่ได้
ยกเลิกหนึ่งสอง นะครับอาจจะเป็น
ไม่มันอย่างนี้พี่
มูลเหตุนะครับที่ทำให้เจ้าหน้าที่นะครับ
มันอย่างนี้ คือ คือมันอย่างนี้
ไปคุกคามไปติดตามคุกคามเรา
คือเราอาจจะต้อง เขาเรียกว่าข้อแง่แม่งอนกันในจังหวะ
นะครับ
แต่พวกผมแต่ไม่แต่พวกแต่
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่เข้าใจไม่เป็นไร
ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้
พี่แต่แต่พวกผมไม่ได้รู้นะว่าพวกผมมาเดิน
นักกิจกรรมทั้งหลายนะครับไม่สบายใจเลย
ฉะนั้นแล้วพวกผมจะไม่ทำอะไร
นะครับฉะนั้นแล้ววันนี้เราจึงมาติดตามสอบถาม
พวกผมอัดยึดไปจากประยุทธ์
นะครับ ถึงมูลเหตุ
ไม่ไม่ไม่
เพราะเป้าผมคือประยุทธ์เป้าผมคือต้องการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่
การ ติดตามคุกคาม ของเจ้าหน้าที่สน.
เป้าพวกผมคือต้องการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแต่คือโอเคจังหวะการลองตรงเนี้ยเอาประยุทธ์ก่อนว่าเอาไป
หลักสอง นะครับ
step ไป เป็นยุทธศาสตร์กันไป
พูดง่ายๆคือว่าเอ่อพวกพี่พวกพี่ตำรวจพวกผมไม่ได้เป็นพวกแย้ง
ไม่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 เราเราเรา
ไม่เลยไม่
คู่ขัดแย้งคู่ขัดแย้งผมคือคือคนที่อยู่ในทำเนียบ
เราไม่ได้พูดกันอ่า
ตรงเนี้ย อันนี้คือเปิดตัวกันอย่างนี้
อ่า
ผมก็เลยมาเรียนพวกพี่ว่า
ว่า
แล้วก็
ถ้าเกิดพวกพี่จะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพี่เข้าไปหรืออะไรเนี่ยพี่ขอเบอร์ไว้หน่อยถ้าถ้า
ติดต่อได้โทรได้
ไอ้
หรือหรือถ้าเกิดพี่อยาก
เบอร์ ชาชาชายใครชาชาย
ผมนี่แหละ
อ้าวเดี๋ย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 วพี่จะโทรหาเรา
เดี๋ยวโทรเอาเดี๋ยวเบอร์น้องผม
เบอร์
อ่า
ด้วยก็ได้พี่
ก็ได้ได้หมด
ไอ้ ไอ้อะไรนะ
รัชพล
อ่ารัชพล
ผู้กำกับขออนุญาตนะ
หรือว่าหรือว่าพี่อยากรู้ว่าผมอยู่ตรงไหนพี่ก็โทร
เนี่ย เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่
หาศาลอาญา
ไม่ไม่
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่อันอันนี้ให้ฟังก่อน
นะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่พี่ก็เปิดเหมือนพี่ออกไปตรวจ
พี่ สาม พี่สามสิงหานะน้องพี่หกห้านะ
อ่า
สามกันยา รุ่นน้องพี่หกสิบห้าประธานรุ่นใช้ อันนี้พี่รู้จัก เขาตอนนี้เขาเขาอยู่หนึ่งเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเบอร์เลย
อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า คือตอนนั้นน่ะพวกผมเพื่อนสามก็เรียกร้องแต่พวกผมเนี่ยทำอะไรก็ว่ากันไปนึกออกไหมแต่การที่เขาไม่มีหมายจับไม่มีอะไรอย่างเงี้ยที่ผมโกรธที่ผมรู้สึกว่า
เก้าเก้า
อ่าฮะ
เฮ้ยพวกเราต้องใช้หน้าที่พลเมืองแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยโอ้พี่เขารู้จักกับผมนะคือผมมีความสนิทกับพวกอบต
พ่อผมก็
ประมาณนึง
สบายอยู่ต่างจังหวัด
แต่เขาล็อกล็อกคอเขาถึงที่ทำอ่ะเขาทำการกระทำของเขาอ่ะ
อีสานสารคาม
เช่น หนึ่งปาดหน้ารถ
พูดง่ายๆคือผมไม่ไม่
ปาดหน้ารถนะสอง
ผมกับพี่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
เราไม่มีปัญหากันเรา
จับขึ้นรถ
ตัวผมไม่เป็นผู้ขัดแย้งกัน
พวกกัน อ่าอ่าเรา
เพื่อนพวกผมรู้สึกว่า
ผมอยากแค่แบบ
ตอนนี้ก็เป็นการ
เดี๋ยว
พูดคุยนะครับระหว่าง
ได้ได้ได้
กลุ่มเพื่อนเรานะครับกลุ่มนักกิจกรรมไทยอิสระนะครับที่กำลังพูดคุยต่อเจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่สืบนะครับของสน.หลักสองอยู่ตอนนี้
อันนี้คือที่ผมจะจะพูดเนี่ย
นะครับ
แต่ว่าแต่ว่าผมไม่ได้ที่ว่าคุณเข้ามาโดยอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคเราเราพอคุยกันในแบบ
ทางเราก็ได้มีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไปนะครับถ้าจะมาหานะครับหรือจะมาสอบถามอะไรนะครับให้มีการติดต่อนะครับไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ มาพบกันนะครับเพื่อที่จะมามาพบกันนะครับเพื่อที่จะ แสดงให้เห็นว่านะครับว่าเราเองก็ไม่ได้มีความผิดไม่ได้เกรงกลัวนะครับไม่ได้เกรงกลัวต่อสิ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังทำนะครับซึ่งในเดือนที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่นะครับไม่ได้เพียงแค่สน.หลักสองนะครับอีกหลายสน.เลยทั่วกรุงเทพนะครับได้มีการติดตามคุกคามนะครับนักกิจกรรมในหลายๆกลุ่มนะครับรวมถึงนักข่าวนะครับ นะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับเรียกร้อง ประชาธิปไตย นะครับ
เราไม่นี่หรอก
คือผมไม่รู้ว่าพี่อะคุยกับ เหมือนเขามันโทรคุยกับวัยรุ่นรุ่นน้องหรือคุยกับเพื่อนหรือคุยกับผู้บังคับบัญชายังไงผมไม่รู้แต่สิ่งที่ผมต้องการยืนยันว่า
ไม่พี่ทำมาก่อน
แน่นอนว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้นะครับเป็นการแสดงสิทธิ์นะครับว่าสิ่งที่เรากำลังเรียกร้อง นะครับมันไม่ได้ผิดนะครับเป็นสิทธิ์ที่สามารถแสดงออกได้ตามหลักรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่ ประชาชนคนธรรมดาอย่างเรานะครับสามารถออกมาเรียกร้องได้ ตามหลักรัฐธรรมนูญตามหลักสิทธิเสรีภาพในการที่จะแสดงออก
ซึ่งเราเป็นผู้นำ ผมก็ต้องการแค่เรียก
นะครับ
เข้าใจผมเข้าใจว่าว่าตำรวจทำหน้าตามทำหน้าที่อะไรเงี้ยเข้าใจ
ร้องว่า ท่านนั่นแหละ ต้องลาออก
คือแน่นอนว่า
ผมก็รู้ว่าพวกพี่ก็โดนกดขี่จากในฝั่งนู้นอีกทีนึง
คือแน่นอนว่าเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ไม่ใช่คู่กรณีโดยตรงของเรานะครับ เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่นะครับอาจจะด้วยเหตุ จากคำสั่ง
พวกผมเนี่ยคือพวกผมไม่อยากเป็นผู้ก้าว
ของใครสักคนนะครับเพื่อที่จะให้มาติดตามคุกคามนะครับเพื่อที่จะสอบถามนะครับ ถึงเหตุของการเคลื่อนไหว เหตุของ
อันนี้แซวเล่น
การออกมาเคลื่อนไหวถึงสามข้อเรียกร้องนี้นะครับ
แม้แต่รุ่นพี่
แล้วก็จะไม่มีการ
ที่สี่สี่เงี้ยหนึ่งเสี่เจ็ดอย่างเงี้ย
ใดๆเกิดขึ้น
ตอนนี้เป็นผู้กำกับอยู่นางเลิ้งเนี่ย
แน่นอนว่าสถาบันตำรวจเองนะครับก็ได้รับการกดขี่
มีเขา ใช้ทำหนึ่ง
นะครับ
ผมมาต่อสู้ขนาด
ผมเข้าบ้าน
เหมือนกันนะครับ
ทางท่านก็
เออพี่ถ่ายรายงานนะโอเคผมเข้าใจ
อำนาจ อย่างเงี้ย
รายงานผมเข้าใจ
ซึ่งประเทศไทย
เราเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
คือ
ถ้าเกิดมีการ
นะครับ
ตำรวจคนหนึ่งผมตำรวจนะ
คุกคามเกิดขึ้นเลยผมไม่ยอม
แต่พ่อเกษียณแล้ว
เราเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับแต่สิ่งที่ท่านทำนะครับในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับการติดตามคุกคามนะครับการเเข้าไปในพื้นที่บ้านนะครับของนักกิจกรรมนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ได้มีหมายค้นใดๆ
เดี๋ยว
ไป
นะครับแน่นอนเป็น
พญาไท
ใครก็ตาม
สิ่งที่ผิด
นางเลิ้งก็ได้
นะครับ
รุ่นพี่พี่เนี่ย จะเป็นผู้บัญชาการแต่รุ่นสี่สี่เงี้ยแต่หมายถึงว่าผมให้ขออธิบายว่า
แต่ผมจะเรียนกับผู้พี่ว่าผม
ซึ่งทำให้นักกิจกรรมหลายคนนะครับ
แล้วผมเลย
รู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกกังวลนะครับว่าทำไม
โอเคอยากอะไรส่งให้ถึงข้างบนแต่ให้รู้ว่าเลยว่าอย่างน้อยผม
เจ้าหน้าที่ จึงได้มีการติดตามคุกคามเราแบบนี้นะครับทั้งที่เราก็ออกมาเคลื่อนไหวออกมาแสดงสิทธิ์นะครับตามหลักรัฐธรรมนูญตามหลักสิทธิ
เข้าบ้าน
และเสรีภาพนะครับที่ประชาชนพึงกระทำได้
การ
จริงๆผมไม่ต้องมาบอกด้วยพี่น่าจะ
นะครับ
บอก
ทราบอยู่แล้วแต่ว่าโอเคมันเกิดขึ้นปุ๊บเอาโอเคคาดคั้นกันก็ว่ากัน
คนหนึ่งแล้วผมเข้าทำเนียบที่จะยิงผมนะแต่ว่าบอกผมได้
ในแต่แต่แต่ไม่ได้
ผมจะบุกเข้าทำเนียบ
เอาดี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 แล้ว
มาคอยพี่อย่างนี้
แล้วคนเราจริง
ดีแล้วที่คิวเข้ามาเนี่ยน้องเข้ามาดีดีดีแล้วล่ะ
คืออย่างน้อยทำให้แม่งเห็นว่ามึงเนี่ยคือความล้มเหลว ของเจ็ดสิบล้านคน
เพราะว่าผมจริงๆก็คือคุยกันกับกลุ่มกับที่กลุ่มเคลื่อนไหว
ไม่มีใครเอามึงแล้ว มึงแม่งทั้งโกงเลือกตั้งทั้งมีสว
ตำรวจไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
หรือว่าสวบอกว่าไม่มีปัญหาเพราะสวมันห้าปี
คู่ขัดแย้งผมคือ ไอ้นายกที่มาจากการรัฐประหาร
มันมีมาตราสองเจ็ดสองอย่างเงี้ย
จริงๆอยากให้พวกพี่มาช่วยด้วยนะเนี่ย
สองเจ็ดสองคือความระยำอย่างเงี้ยแม่งเปิดทำสี่
แต่ ระบบระบบตำรวจโอเค
วันหนึ่งมันหมดวาระสวก็โหวตมามันมีทุนสองร้อยห้าสิบ ซึ่งพวกผมไม่ happy
โอเคพวกพี่ช่วยผมได้ก็คือ
แต่โอเคก็ว่ากันไปพี่อาจจะต้อง
ไม่คุกคามกันโอเค
วันนี้พี่ไม่สนใจอะไรนะ
คุยกันก่อนว่า
ไม่มี
พี่ไม่ทำอะไรที่ถูกไม่ถูกต้อง
ไม่
เราคุยกัน
พี่ก็พูดในฐานะเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่งผมก็คุยกับน้องคนหนึ่งที่เราแนะนำตัวกันแบบนี้
คุยคุยง่ายไม่มีอะไรพี่ คิว
ครับ
คือทีแรกผมเนี่ยตอนนี้ผมเปิดใจนะผมนึกถึงมาก ผมนี่จะลงมาตั้งแต่วันนั้นจะเดินขบวนตีครึ่งด้วย คือแต่น้องชายผมบอกว่าเอ้ยเรามาคุยเราแบบมาที่ราบก่อน
ดีแล้วดีแล้วดีดีแล้วตั้งใจก็ตายอ่าดีดีแล้วครับดีแล้ว
เราเรามาคุยกันแนะนำตัวก่อน แต่พวกผมเนี่ยพร้อมที่จะพลิกครึ่งเลยนะ หมายความว่าผมสามารถทำประเด็นอะไรให้ด้วยแบบ ที่วุ่นวายหัวใจแน่ๆถ้าผมทำอ่ะอย่างน้อยๆพี่ก็ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาอย่างใดทางใดทางหนึ่งแต่เราโอเควันนี้เรามาแนะนำตัวกัน
ดีแล้วดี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 
ว่า ถ้าถ้าหลังจากนี้จะมีการหมายถึงว่ามีใบสั่งจากผบตรลงมาอะไรเงี้ย
ดีที่เข้ามา
บอกเลย ผมว่าตัวโลดไม่มีปัญหาผมไม่ดื้อ เพราะผมรู้ว่าสู้กับตำรวจยังไงผมก็ไม่สู้ แต่ถ้าวันทหารออกมาเนี่ยผมผมจะยิงมัน
ไม่ได้ เขาไม่เขาไม่ได้ว่าสู้เขาไม่ได้ว่าสู้เราเรามา
ดีดีดีแล้วดีแล้วช้าดีแล้วดีแล้วเข้ามาดีดีแล้วคิว
ต่างคนต่างทำหน้าที่นั่นแหละ
เพราะผมรู้ว่าตำรวจเนี่ยยังอยู่ในความผันผวนของการเมืองด้วย แต่ความจังไรของกับปีกองทัพ ไทยบ้านเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับแค่คนไม่กี่คน ผมโกรธผมโกรธทหารมากผมบอกแค่นี้แหละ
แต่ก็ยังรักตำรวจนะ
ตำรวจตำรวจทุกวันนี้ถามว่าทำอะไรแม่งทำ
นะครับวันนี้เราก็มาติดตาม
ทำตามทหารทหารแม่งนั่ง
นะครับถึง มูลเหตุของการ
นั่งสั่งตั้งแต่ปีห้าแปดเงี้ย
คุกคามนะครับนักกิจกรรมในพื้นที่นี้
บางใหญ่เงี้ย แม่งสั่งตำรวจ
นะครับ
ผมไม่โกรธแทนผมโกรธแทน
แล้วก็หวังว่า เจ้าที่ตำรวจนะครับจะไม่มีการไปติดตามคุกคามนะครับเพื่อนในกลุ่มเรารวมถึงเพื่อนนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับในหลายๆกลุ่มด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่ในเขตพื้นที่ของสน.หลักสองนะครับหวังว่าการกระทำครั้งนี้
แม่ง
จะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ
นักเลงกู
มีกอขอไปบ้างไหมเนี่ยพี่สนหลักสองเนี่ย
เต้น
แต่อดีตนะแต่อดีตนะพี่
ถ้าเจอก็อย่าไปตีกันนะพี่
เอาเราคุยเปิดใจอย่างนี้ คือผมว่า ลุงลุง คุณรู้ตำรวจ
แน่นอนว่าคู่ขัดแย้งนะครับไม่ใช่สถาบันตำรวจแน่นอนนะครับสิ่งที่เราเรียกร้องครับเราเรียกร้อง
ถ้าเห็นรถกระบะไปก็อย่าเพิ่งยิงกันนะอย่าเพิ่งไป
ถึงการเปลี่ยนแปลงของประเทศนะครับถึงการ
จะจับเนี่ย
เปลี่ยนแปลง
คืนนี้ด้วย
ของรัฐ การเปลี่ยนแปลงของคณะรัฐบาลนะครับที่มีการออกมาบริหารประเทศนะครับอย่างไม่เอ่อเรียกว่าไม่สมเหตุสมผลนะครับ
ไม่หรอก
การบริหารประเทศ
ไม่หรอกมันมันมีความเชื่อมโยงอยู่ที่
นะครับอย่าง
ในวันที่สิบห้าเนี่ย
ย่ำแย่นะครับในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับปล่อยให้มีการแพร่ระบาดนะครับ
ที่นั่งไว้ เป็นเพราะในใน
รวมถึงการบริหารจัดการวัคซีนนะครับที่ไม่ได้เรื่อง
ตะวัน
นะครับอีกทั้งตอนนี้ปัญหาล่าสุดคือปัญหาพิษทางเศรษฐกิจ
ใน กรุงเทพเนี่ยพอมันมีการเปิด
นะครับที่ ข้าวของ
ใช่
นะครับแพงเหลือเกินผักผลไม้รวมถึงเนื้อนะครับ
คือ มัน มันไม่ใช่ว่า
เนื้อเนื้อหมูนะครับที่ยังแพงแล้วก็ส่งผล
เขาเรียกว่าอะไรดื้อแต่บางครั้งต้องการแนะนำตัวแต่แนะนำตัวโทรมาแนะนำตัวแบบแต่ก่อนผมไม่ทำ
ให้อย่างอื่นเนี่ย แพงขึ้นด้วย นะครับตอนนี้ นะครับ
แต่ต้องการให้ผู้กำกับได้เห็นภาพถึงปัญหาด้วยว่ามันหนึ่งสองสามสี่นะ
ทุกอย่างกำลังแพงขึ้นนะครับในขณะที่ค่าแรงนะครับ
อย่างน้อยเอากำลังไปจับเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจะไม่ยิงกันใช่ไหม
ยังเท่าเดิมนะครับ
จะจับกันมาขึ้นรถแบบเท่ๆใช่ไหม
ปัญหาที่รัฐบาลยังแก้ไม่ได้นะครับอีกทั้งเป็นการ แก้ปัญหานะครับ อย่างไม่สมเหตุสมผลนะครับที่มีการออกมาล่าสุดนะครับมีการให้งบประมาณมาเพื่อให้แก้ไขปัญหา นะครับเศรษฐกิจนะครับ คือให้งบประมาณมาก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ไปจัดการ นะครับว่าให้ขายของอย่างนี้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด นะครับ สวัสดีผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สน.หลักสองนะครับมาติดตาม สถานการณ์นะครับการคุกคามของเจ้าหน้าที่ต่อนักกิจกรรมนะครับ ในกลุ่มของเรานะครับเป็นพื้นที่ของสน.หลักสองเนาะ ตรงนี้เจ้าหน้าที่นะครับทั้งเจ้าหน้าที่ของสน.สน.นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่สืบ นะครับกำลังพูดคุยนะครับ กับเพื่อนๆของเราอยู่นะครับตอนนี้
ถ้าเกิดพี่จะไปโทรมา อยากเกิดการคุกคามเกิดขึ้นนะพี่
นอกจากมีเหตุข้างในนั่นแหละ
เราก็ได้มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไปส่วนหนึ่ง ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เป็นการติดป้ายนะครับว่าหยุดคุกคามประชาชนนะครับประยุทธ์ออกไปนะครับยกเลิก หนึ่ง หนึ่งสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าเราต้องการแนะนำตัว ผู้ใหญ่เห็นว่าเอ้ยเด็กเนี่ยใน Gen X ตอนนี้มันมันมันเป็นการระหว่างล้อระหว่าง gender ที่มันยังไม่เข้าใจกันมากนัก
ก็ตอนนี้ก็ได้มีการพูดคุยไปแล้ว
แต่วันนี้ผมก็ไม่ทำแบบนั้น
นะครับผมก็ คงเป็นการพูดคุย
เราไม่ทำสิ่งไหนเราก็ไม่ทำ
เอ่อ
แต่เราจะมาได้นำตัว
ที่ รู้เรื่องนะครับเป็นเอ่อเงื่อนไขตรงกลางที่ยอมรับกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับก็
เดี๋ยวทำไมถึงเจอกันมันไม่ได้เพราะเรารู้ว่าการเมืองคืออะไร
วันนี้ก็ เอ่อขออนุญาตนะครับจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับ
เรื่องของผู้คนเลย การสงคราม
อย่างนี้นะคิวนะนะ